สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เตรียมพร้อม ประชาธิปัตย์โว ตั้งสาขาพรรคครบ 350 เขตทั่วประเทศแล้ว นายราเมศ รัตนะเชวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองของพรรคว่าวันนี้พรรคภายใต้การนำของนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคและนายเฉลิมชัย ศรีอ่อนเลขาธิการพรรคได้มุ่งมั่นเดินหน้าทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่จะเห็นได้จากผลงานที่ปรากฏโครงการประกันรายได้พี่น้องเกษตรกรโครงการบ้านมั่นคงการวางระบบแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืนการแก้ปัญหาที่ดินทำกินการก่อเกิดสนามบินแห่งใหม่เบี้ยผู้พิการเบี้ยผู้สูงอายุระบบการศึกษามุ่งเน้นออกไปสามารถทำงานได้ซึ่งบุคลากรที่ไปดำรงตำแหน่งในรัฐบาลได้สร้างผลงานปรากฏชัดประชาชนได้ประโยชน์ ในส่วนการขับเคลื่อนของพรรคต้องยอมรับว่าสมาชิกพรรคเป็นส่วนสำคัญมากในการขับเคลื่อนการทำงานของพรรคเพื่อตอบสนองความต้องการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนสมาชิกพรรคทำหน้าที่มีส่วนร่วมช่วยสอดส่องดูแลใส่ใจปัญหาของประชาชนเพื่อส่งต่อมายังพรรคให้ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาผ่านกรรมการบริหารพรรคผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผ่านรัฐมนตรีที่รับผิดชอบในแต่ละเรื่องพรรคพร้อมรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ นายจุรินทร์ได้ให้ความสำคัญกับตัวแทนพรรคประจำจังหวัดและสาขาพรรคเพราะจะเป็นอีกกลไกหนึ่งของพรรคในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนขณะนี้พรรคได้จัดตั้งตัวแทนพรรคประจำจังหวัดรวมถึงสาขาเพื่อทำงานใกล้ชิดกับประชาชนเป็นจำนวนมากคาดว่าภายในเดือนนี้จะมีตัวแทนพรรคและสาขาเต็มพื้นที่รวม 350 เขตและขอเชิญพี่น้องประชาชนได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนพรรคทำงานไปด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ